สงครามน้ำอัดลมกำลังเดือด หนึ่ง พฤศจิกายนนี้บริษัทคู่บุญเสริมสุขกับเป๊ปซี่กำลังจะหมดสัญญาการจัดจำหน่ายหลังครองตลาดร่วมกันยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนเจ้าของสายป่านการจัดจำหน่ายอันยาวนานและแข็งแกร่งจะไม่ผลิตน้ำอัดลมให้กับบริษัทเป๊ปซี่โคลาประเทศไทยจำกัดอีกต่อไปแถมจะผลิตน้ำอัดลมใต้แบรนด์ เอส ออกมาเสียบเองทำให้เป๊ปซี่เจ้าของแบรนด์ระดับโลกต้องระซำท่ามกลางข่าวลือว่าเป๊ปซี่อาจขาดตลาดอีก เจ็ดถึงแปด เดือนหลังจากนี้ กลับกันแต่อยู่อย่างโค้กนอนรอชิงจังหวะช่องทางร้านค้าเต็มที่หวังอาศัยเวลาทองนี้พลิกขึ้นแท่นเป็นผู้นำเครื่องดื่มน้ำดำแบบชั่วข้ามคืน ก็ติดมาด้วยบิ๊กโคล่าแบรนด์ที่โตเร็วอย่างน่าใจหายที่คอยจ้องเป็นตัวเสียบ เสริมสุขใต้การคุมบังเหียนของไทยเบเวอเรจ เจ้าพ่อน้ำเมาที่ไม่เคยจับน้ำอัดลมน่าสนใจว่าจะตีตื้นการตลาดแบรนด์ไทยอย่าง เอส ให้ติดตาได้อย่างไร สู้กับแบรนด์แข็งอย่างเป๊ปซี่ใต้การนำของประธานคนใหม่สุรเกียรติเสถียรไทยอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานบริษัทเป๊ปซี่โคลาประเทศไทยจำกัด ในเครือเป๊ปซี่โคอิงโดยจะมีผลตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ เปิดกลเม็ดทางการตลาดบนสังเวียนเครื่องดื่ม จุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญการต่อสู้ช่วงชิงจะดูเดือดขนาดไหน เป๊ปซี่โค้ก เอสและบิ๊กโคล่าใครจะผงาดเป็นเจ้าน้ำอัดลมประเทศไทย